สวัสดีครับ ก็วันนี้มา ได้ เริ่มทำคลิป ลงดัน 105 เขาฟ้ากันต่อนะครับ ผมหลังจากที่ คูณ 3 วัน ผมก็ไปนั่งเก็บ overload แบบยาวๆเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำคลิป โอเค แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปลงดันกันก็ มีผู้สนับสนุนอัดฉีดระดับ แรงดันสูงนะครับ ให้ costume อาวุธมานะครับโอบกับคริสตัลเป็น Water Element ยังไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวก็มาใส่ เอ้ย สวยนะ โอเค ก็เลยใส่ ขอบคุณผู้ สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีผู้มีอุปการะคุณนะครับผม ไปกันต่อ ความแรงเนี่ยมันอาจจะดูแบบแรงเวอร์สักหน่อย เพราะว่ามีของแจกฟรีใน Cash Shop นะครับผม โอ้โห ทำไมมันแรง อย่างนี้วะเนี่ย มันดูแบบ แรงแบบ แรงเกินอ่ะ มันจะทำให้เราเสพติดความ ทำให้เราเสพติด damage ที่เราเห็นนี่ โอ้โห ดูดิ ตีหาย ตีหายอย่างนี้ ปึ๊บ ก็อ่ะ ต่อ ได้คอร์สอาวุธมาแล้ว รู้สึกตัวละคร สวยงาม รู้สึกว่ามันก็ไม่โล่งจนเกินไป ขอบคุณมากๆ ปึ๊บ คือผู้สนับสนุนเนี่ยให้ ส่งคอร์สอาวุธผมมา แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ตอบ อีเมลไปขอบคุณเขาแบบเร่งด่วน ฉับไวเร็วระดับ 5G ด้วยก็ กว่าจะตอบนี่ ใช้เวลาพอสมควรเลยต้อง ขออภัยกับ คนที่ส่งของมา support ด้วยนะครับ มันแรงขนาดนี้แล้วถ้าหากว่าตัวละครเราต้องกลับไปแรงเท่าเดิมเนี่ยมันจะยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย ไวขึ้นกว่าเดิมประมาณ7วินาทีอ่ะ ประมาณ7วิประมาณ7วิ8วิอ่ะผมว่าได้เพราะว่า ก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ย ก่อนที่จะใส่ของเนี่ย มัน ผมจำเวลาได้ว่าอย่างน้อยเนี่ย Battle Mode 3 จะต้องหมดก่อนนะครับ หลังจากที่ใส่คอร์ส ใส่คอร์สอาวุธไปแล้วผมรู้สึกว่าโอเคนะมัน ไม่ได้อลังการแบบ เยอะมากเกินไป เรียบๆแต่มันก็แบบดูไม่น่าเบื่อ สุดยอดไปเลยครับ อ่ะ ทีนี้หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้หัวใจมารวดเดียว5รอบเนี่ยได้หัวใจตก2อันผมก็ เรียกว่าโชคดีที่อัดคลิปไว้ถ้าไม่งั้น กลัวว่า GM บอกว่าไม่ได้เกินหน้าเกินตา ยังอยู่ก็แสดงว่ายัง ไม่โดนแบน ทีนี้ก็เลยได้ใจก็เลยมาลงอีกสัก5รอบ นะครับ แล้วก็เก็บ มาฟาร์มหาตังเก็บตังเพื่อที่จะไป ซื้อเจม เอาไว้สำหรับ ซื้อแลกแอปเปิลที่ร้านลิงทำ overload ด้วยคือเก็บเองด้วย แล้วก็แลกแอปเปิลด้วยแล้วก็มี quest จดหมายรายวันที่แบบเอาไปแลกที่ NPC ตัว ผีที่เมืองไอซ์ด้วย คือเราต้อง คือจริงๆแล้วแต่คนนะครับ ว่า ความเร็วที่แบบเราอยาก ให้มันไปถึงเนี่ยอยากให้มันไปถึงเร็วสักแค่ไหนแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ผมอยากจะทำ overload ให้มันเต็ม100ให้ไวที่สุดเพราะว่าเราจะได้เอาเวลามาฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้นฟาร์มเงินที่เนี่ยเราฟาร์มได้ ผมก็จะเอาไป เก็บเอาไว้รอซื้อ gem เพื่อที่จะหา ไม่ใช่เพื่อ เอาไว้รอซื้อแอปเปิลร้านลิงนะครับผมประมาณนี้ ไม่มี อะไรวะ อ๋อ ครบ 50 ครั้ง โอเค เหลือ 20 วิเนี่ย น่าจะได้อยู่ โอ้ย โบกทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย ถามจริง เฮ้ย โบกทีเดียวตายเลย โอ้ แจ๋วอะ ตรงนี้เราก็ คอมโบไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องเอา cooldown ของ Battle Mode 3 เอาไว้ใช้กับ ไอ มอนตรงห้องต่อไปนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะ ยังไงมันก็จะน่าจะครบ เอ้ย ยังไงมันน่าจะตายก่อน cooldown มาแน่เลย โอ้ย พอดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่ามันยังตัวนี้จริงๆมันยังเหลือปีกอีกนะครับ ที่ต้องทำ ซึ่งในการที่จะไปทำปีกเนี่ย ตัว เรียกว่าอะไรนะ คือมันต้องมีไอเทมด้วยนะครับ ต้องทำไอเทมก่อนด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่า ระดับเนี้ยจะลงไหวหรือเปล่า รอบแรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นอะไรที่ทันใจมากๆ พลังของทาริส10ผสมกับ อะไรนะ พลัง QW มอไซค์ใหม่ล่าสุด All New เลย แรงจัด สัมผัสได้เลยอะ ดุดันไม่เกรงใจใครของจริง เดี๋ยวต้องไอ้นี่ใหม่ต้องไล่ลำดับบัฟไล่ลำดับ ไอ้นี่ใหม่ เพราะว่า ด้วยความที่มัน Battle Mode 3 เนี่ย เราต้องใช้จากบอสตัวแรก เดี๋ยวค่อยๆเรียงใหม่ ช่วงนี้ใครที่แบบมีตัวละครเยอะๆ ก็นั่งทำบิงโก ช่วงนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ หาเงินได้แบบหวานเจี๊ยบ จริงๆมันมีพวกช่องทางหาตังในคาบาวนี่มันมีหลายแบบมากเลยครับ ไม่ได้นับแค่เรื่องลงดันอย่างเดียวนะ มีอีกเยอะเลย แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นลงดัน ซะส่วนใหญ่เพราะว่า มันเป็นหนทางที่หาเงินง่ายที่สุด นะครับ ลงดันหาของขาย แค่นี้เลย ปึ๊บ แบบ ตอนนี้คี เราไม่เต็มเราน่าจะใส่เสื้อแอมนะ เพราะว่าแม็กเพิ่มไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวไปสลับเอาเสื้อแอม ธรรมดาธรรมดามาใส่ดีกว่า เสื้อแอม เดมอนไนท์ที่เราแบบซื้อถูกๆ เอามาเวล ยืนที่แมป190เดี๋ยวไปสลับ เอามาใส่ โอเค ปั๊บ นี่ ขุมพลังความแรง มอไซค์ QW 7+20 นะครับ Extreme อัปเกรด DY อะไรก็จัดหนักจัดเต็ม นี่เอาเสื้อนี้มาใส่ เสื้อนี้เพิ่ม M4 เสื้อนี้เพิ่ม Max Rate Max เราไม่ตันอยู่ละ เอาเสื้อ M มาแทน ไปครับ ไป คนละแปะเท่านั้นน่ะ ดูดิ โอ้โห แรงหายห่วงเลยอะ เรียกว่า ถูกใจสาย ลงดันเล็กๆ เป็นอย่างมาก ไปเรื่อยๆ ป๊าบ ป๊าบป้า ฮู ฮู สวยครับ นี่แหละ นี่แหละขุมพลังมันไว ดีมากเลย ดีมากเลย ใช่เลย เร็วกว่าเดิม อู้นี่20 กว่าวินะ เพราะปกตินี่อย่างที่คลิปเก่าๆนะครับ คลิปเก่าๆ คลิปก่อนๆ มาถึงตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว อย่างกับโดนรถถังยิงอะบอกเลย แรงขนาดนี้ แล้วคนที่แบบลงของแบบโอ้โหสุดๆนี่ คงจะเพลินกว่านี้แน่นอน สนุกตามเงินนะครับ ไป แรงตามเงินในกระเป๋า ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไปต่อ ไปต่อครับ พวกนี้ก็ย่อยได้ อ๋อ G เวลนี่หว่า G เวลเวล3เวล4เวล5พวกเนี้ยย่อยได้นะครับ เป็นอีกทางหนึ่ง G เวลขายกองหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ ต้อง คือจริงๆเกมแบบพวกเกมเก็บเวลเนี่ย ใครที่แบบเก็บของไว้ได้เยอะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะ ได้เปรียบ เพราะว่าบางที patch ใหม่มาของบางอย่างที่แบบ patch เก่ามันไม่มีราคา แต่พอมา patch ใหม่ปุ๊บเนี่ย มันมีราคาเราก็ เรียกว่าไงอะ เรียกว่าเราก็ได้เปรียบตรงนี้ไปเลย แปลงนี่แหละ เดี๋ยวค่อยเอาออก อันนี้ก็เก็บไว้ได้ พวกของบวก4เนี่ยจริงๆมีคน จะไปยัดสมุด แต่ผมไม่รู้ว่าป่านนี้เขาใส่กันครบหรือยังนะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ เก็บไว้ได้ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น คือถ้ามีช่องก็เก็บไว้ใส่ฝากไว้ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าช่องเต็มก็ย่อย เนี่ยอย่างอันนี้ก็ใส่คอลเลกชันได้ หน้าหลังๆ ปั๊บ ฟิว ยาวไปครับ เดี๋ยวแปลงร่างเลย ปึ๊บ ยาวไปครับ เที่ยวนี้มอนเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลืมเปลี่ยนเป็นเสื้อเปลี่ยนเป็นเสื้อคีแล้วนี่ เปลี่ยนละเปลี่ยนละ เปลี่ยนละโอเค ป๊าบ อย่างรวดเร็วอ่ะ แจ๋วเลย ทันใจมาก เร็วทันใจ ดูสิครับ แป๊บเดียวเองอะ สุดยอดจริงๆ ติดใจในความแรงซะแล้วสิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอ overload 100ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาฟาร์มรัวๆลงของแน่นอน สวยครับ เพลินจริงๆเลยอ่ะ Belt of Guard ตัวมันตายยังอ่ะ เมื่อกี้ก็ลืมดู ไปไหนแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ คลาดสายตาไป โอเค รู้เรื่อง แตก แตก ฮึบ ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไป อึ๊บ ตีเรียกมา ตีเรียกมา ฮึบ เรียบร้อยใส่หนัก รอบสุดท้าย 23 นาทีเองอะ ก่อนจบน่าจะจบ รอบนี้ก่อน 30 นาทีแน่นอน นะครับผม จะมาไหมนะ5 รอบวันนี้ จะเห็นหัวใจบอสไหมนะ ลงยังไม่ถึง100รอบแล้วได้แบบหัวใจแล้วนี่เป็นอะไรที่ ผมว่านี่ก็ดีมากแล้วนะ ใครที่ฟาร์มรัวๆนี่ก็ คิดว่าน่าจะได้กันมากกว่า1ชิ้นแน่นอน ปาบ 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 ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ว้า ชุด M7 โอเค ประมาณนี้ จบดันเจียนนั่นนู่นนี่ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้หัวใจนะ ก็ได้เป็น ของทั่วไปได้หินแทนนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน เป็นคอสตูมอาวุธ Water Elemental อันนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดซับนะครับผม กด2ทีไม่ดีนะครับ กด3ที กดทีเดียวดีกว่านะครับผม บางคนบอกกด2ทีไม่ดีเดี๋ยวกดให้4ที ไม่ไม่ไม่กดเลขคี่นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาฟาร์มกันอีก สวัสดีครับ